สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมมีเมนูง่ายๆที่จะมาทำแต่ว่ามันไม่ใช่เมนูอาหารนะ มันออกเป็นแนวขนมมากกว่าขนมไทย ช่วงต้นคลิปที่ผ่านไปก็คงจะเห็นส่วนประกอบอาจจะแวบๆนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นถั่วเขียวนะครับ วันนี้ผมจะชวนมาทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะฮะ ถั่วเขียวเนี่ย อันนี้ผมซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ถุงละ 15 บาท ซื้อมาประมาณ 3 ถุงนะฮะ ทั้งหมดนี้ ประมาณ 4 ขีดนะครับ หรือว่า 400 กรัมนะฮะ และผมก็จะมีน้ำตาลอ้อยนะครับ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลอ้อยนะครับ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะกว่านี้ แต่ใครชอบหวานน้อยก็ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนี่แหละ ส่วนอันนี้เป็นเกลือป่นนะครับ ผมใช้ประมาณ เกือบ 1 ช้อนชาเนาะประมาณนี้ อุปกรณ์อื่นๆ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีน้ำเปล่านะครับ มีทัพพีเอาไว้คน มีเตานะครับ มีหม้อสำหรับต้ม แล้วก็เป็นหม้อที่มีฝาปิดนะ แค่นี้นะฮะไป ก่อนอื่นนะครับ เราจะเอาถั่วเขียวเนี่ยไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาเอามาเนี่ยมันยังไม่ได้ล้างเนาะนะฮะ หลายคนบอกว่ามีสูตรโบราณที่เขาเอาไปคั่วก่อนให้มันหอม แต่ว่าอันนั้นผมทำไม่เป็นนะ <laughs> อันนี้ผมจะเอามาล้างแล้วก็เอามาต้มเลยเนาะไปเดี๋ยวผมเอาไปล้างก่อน เสร็จแล้วเราก็ ล้างเลยครับ ที่จริงของเขาก็ค่อนข้างที่จะใสแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อความสบายใจของเราเราก็ล้างเอาเศษฝุ่นอะไรออกให้หมดเนาะบางทีมันจะมีเห็นไหม ที่มันลอยๆอยู่บ้างนะครับ ล้างก็เทน้ำออกเนี้ยแหละค่อยๆเท เม็ดที่มันเสียมันลีบมันก็จะลอยขึ้นมา แล้วก็มันก็จะไหลลงกับน้ำ รอบแรก รอบสุดท้ายก็ เทน้ำออกให้หมดเลย ทีนี้เราจะเอาไปใส่หม้อละ ล้างมาเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาใส่หม้อเลยนะครับ เอาลงให้หมดกระจายกระจาย โห4 ขีดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปให้พอท่วมนะครับ ให้พอท่วมเมล็ดถั่วเขียว ประมาณนี้เนาะ ปิดฝาให้เรียบร้อย เปิดเตา นะครับเดี๋ยวหลายคนส่วนใหญ่จะถามหม้อที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับของ Xiaomi นะประมาณ800กว่าบาทนะครับแล้วก็ถ้าซื้อเป็นชุดมันเนี่ยมันก็จะมีสีขาวเหมือนกันมีหม้อด้วยอันนี้ก็จะประมาณราคาเหมือนกันละ800นะครับชุดนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะไอเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ Xiaomi เนี่ยมันสามารถปรับได้คล้ายๆเตาแก๊สเลยไง ผมจะใช้ไฟกลางๆแล้วกันนะครับ พอน้ำเขาเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะครับผมก็จะเปิดฝาออกนะครับแล้วก็ จับเวลาต้มต่อ5 นาทีนะครับ พอครบ5 นาทีให้เราปิดเตาเลยนะครับ แล้วผมก็จะ ปิดฝาอบเขาไว้อย่างเงี้ย10 นาทีนะครับจับเวลาไว้10 นาทีเนาะ หลังเราอบทิ้งไว้10 นาทีเราจะมาดูกันนะครับ <coughs> เขาก็ยังแข็งๆอยู่นะ บางอันก็ยังแข็งยังเป็นเม็ดอยู่บางอันก็แตกนิดๆนะครับ ทีนี้เราจะเติมน้ำลงไป เติมน้ำตามใจชอบเลยนะครับจะเอา ท่วมประมาณไหนเนี่ย น้ำเก่ามันก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าน้ำของถั่วเขียวนี่มันมีประโยชน์มากถั่ว ก็ให้โปรตีนเนาะ ใส่ ทีนี้เราก็จะ ปิดฝานะครับผมจะต้มต่ออีกประมาณ15 นาทีนะ ผมจะใช้ไฟแรงหน่อยทีนี้ รอบ2ที่เราต้มเนี่ยหลายคนแนะนำให้เอาขิงแก่นะครับทุบแล้วก็ต้มไปด้วยนะฮะก็จะช่วยในเรื่องของลมนะครับการแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าบางคนที่มีเด็กเหมือนผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยขิงมันจะให้รสเผ็ดร้อนเนาะก็เลยไม่ได้ใส่ไปนะครับถ้าใครจะใส่ก็ทุบๆใส่ในช่วงนี้ได้นะหลังจาก15 นาทีผ่านไปเราก็จะได้ถั่วเขียวต้มแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถดูได้นะว่ามันแบบแตกมากน้อยขนาดไหนเราจะเอาแตกมากกว่านี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมแอบเติมน้ำไปด้วยนะผมรู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมพักเตาไว้แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็จะเติมน้ำตาลไปเลยนะครับอันนี้น้ำตาลอ้อยประมาณ5ช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเกลือป่นเนาะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะต้มต่ออีกสักแป๊บ หนึ่งนะครับให้เกลือกับน้ำตาลมันละลายระหว่างนี้เราชิมได้นะชิมว่ามันหวาน น้อยไปหรือว่ามันเค็มน้อยไปก็เติมได้นะครับ กลิ่นนี่หอมมากเลย อันนี้ ผมว่าพอดีเลยนะ <laughs> ไม่แบบไม่เค็มไปไม่หวานไปกำลังสูตรหวานน้อยกำลังพอดีนะครับสูตรนี้ต้องขอบคุณคุณเกตด้วยนะช่องเกตวาไรตี้นะครับอันนี้ผมไปดูเข้ามาการต้มถั่วเขียวเนี่ยบางทีเขาบอกว่าต้มเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่ามันจะเปื่อยได้ขนาดนี้นะครับไปดูเทคนิคของเขามาแล้วก็ลองมาทำนะครับโอ้โหใช้ได้เลยย่นระยะเวลาไปได้เยอะเลย นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีเมนูที่ทำง่ายๆแบบเนี้ยบ้านๆทำกินกันเองที่บ้านง่ายๆนะครับแบบนี้มาฝากแล้วก็เมนูหม้อทอดไร้น้ำมันรวมไปถึง รีวิวของใช้อุปกรณ์ภายในบ้านนะครับบางทีมันก็ ช่วยให้งานบ้านง่ายขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ